สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับวิษณุไปเมนทริตี้นะฮะ ก็ วันนี้ก็ จะมา โชว์การทำสีนะนี่ ดูมือซะก่อน ก็คือว่าที่ผมบอกว่า พวก ไปที่มันเป็นพวกงาน high-end นะฮะ งานดีๆนะไม่ใช่งานโรงงานมันจะต้อง ทำสีอีกแบบหนึ่งนะฮะคือ ไอ้ high-end ที่ว่าไม่ใช่แบบ หลักหมื่นนะมันเลยหลักหมื่นไปไกลนะเพราะว่า ในการทำสีเนี่ยฮะ มันกินเวลา นานกว่า ไปทั่วๆไปเยอะนะครับเพราะว่าการลูบ ไม้ให้มันขึ้นลายแบบนี้ เราต้องค่อยๆลูบไปนะ เนี่ยอย่างรูปชุยๆอย่างเงี้ย มันจะมีส่วนที่ ขาวนะกินลึกกับกินน้อยนะเราต้อง ค่อยๆเก็บมันนะฮะคือพูดง่ายๆคือเราต้องถูให้มันเท่ากันฮะแล้วค่อยๆลากมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถถูแบบหยาบๆได้เลยนะครับ ถ้าถูแบบหยาบๆมันจะด่างนะครับ เพราะว่าไม้มันเป็นทรงค่อนข้างกลมเนาะ เราต้องเก็บไปอย่างเงี้ย ค่อยๆถาก คือถ้างานหยาบมันจะรู้เลยครับ มันจะเป็นริ้วๆแบบปื้ดๆแบบเนี้ยคือ ตรงนี้ด่างตรงนี้ด่างตรงนี้เข้มอะไรเงี้ย พอตรงนี้เข้มกว่าปุ๊บเราก็ต้องขัดให้มันเสมอนะขัดมันเสมอ ก็ต้องค่อยๆลูบไปนะฮะเพราะว่า ถ้า ลูบมั่วซั่ว มันจะเป็นด่างๆนะครับเราก็ต้องเฉลี่ยให้มัน เท่าๆกันนะ ลายมันถึงจะขึ้นสวย เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นว่าไอ้พวก เกรนที่มันขึ้นลายแบบเนี้ย อันนี้นะ เวลาถ้าอยู่ในไปแบบที่มัน ไม่ใช่แบบว่าไปที่แบบว่า ทำสีแบบอย่างดีนะ มันจะเป็นชั้นๆคือด่างด่างเข้มด่างเข้มอะไรเงี้ย มันก็เกิดจากการถูตะไบถูไปเนี่ยฮะแล้วมันถูกตรงนี้มากกว่าตรงนี้มันก็เลยให้จุดที่อ่อนกว่านั่นแหละก็คือจุด ที่ลงตะไบ ลงกระดาษทรายไปเยอะกว่า อันนี้คือมัน ต้องไปแบบเนี้ยเรื่อยๆถูทีก็ต้องดูทีว่ากระดาษทรายกินตรงไหนบ้าง เนี่ยตรงนี้มันไม่ค่อยกิน เห็นไหม เงาเข้าเนาะ โอเค ลองไล่ ค่อยๆไล่ไป เนี่ยถ้าถูปกติเนี่ยมันจะเป็นรอยด่างตรงนี้กระด่างตรงนี้นะ ตรงนี้เราก็ต้องเอาอะไรแข็งๆมา ไล่ ให้มันเสมอกันนะ ถูไปก็ต้องขัดไปว่ามันกินไป มากน้อยแค่ไหนแล้ว เนี่ยประมาณนี้ ถึงบอกว่าการทำสีเนี่ยกินเวลา เยอะมากนะครับเยอะมากแล้วก็ พลาดไม่ได้ด้วย พอรูปมาต้องให้ลายมันขึ้นพอดีกันแบบนี้ ก็ต้องค่อยๆไล่รูปไปนะ อย่างเงี้ยพอแบบรูปปึ๊บ เห็นไหมมันจะมีขึ้น ตรงเนี้ยเข้มตรงนี้อ่อนทางนั้นที่รูปกับกระดาษทรายไปนะเราก็ต้อง ไล่ให้มันเท่ากัน ก็ เพื่อนๆที่ จะทำไปก็ลองดูวิธีเอานะครับ อันนี้ ไม่ห่วงเพราะว่า มันอยู่ที่ฝีมือนะ แต่ว่า เราก็เอาขั้นตอนมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ขัดไปก็ต้องปัดไปแล้วก็เปลืองกระดาษทรายมากนะครับ เพราะว่าถ้ากระดาษทรายมันเม็ดสีมัน ขัดแล้วมันไม่ค่อยออกครับถ้าเม็ดสีมันไปเกาะใน กระดาษทรายแล้วอ่ะ มันจะไม่ค่อยออกเหมือนผงไม้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราอมเม็ดสีไว้ที่กระดาษทรายเยอะๆ เวลาขัดมันก็จะไม่เสมอหน้าแหละ ก็ ให้ดูวิธีการทำงานครับ มันจะต่างกับ ไปงานออกมาเนี่ยมันต่างกันเลยแหละ ก็คือสีของงานผมเนี่ยคือริ้วลายไม้มันจะเห็นชัดกว่า เป็นริ้วเล็กๆเล็กๆมันจะไม่เป็นรอยแบบ เลอะเทอะเหมือน พวกไปโรงงานนะครับ ไปโรงงานนี้เป็นหมดฮะเพราะว่า ถ้า ไม่ใช่เขาว่าไม่มีฝีมือมีไม่มีไม่รู้นะแต่ถ้าเพื่อนๆลองคิดดูว่า แล้วเขาต้องมานั่ง ทำนั่งเช็คอย่างนี้นะก็ ต้องกินเวลาไปเท่าไหร่กับรูปไปเลยนะฮะ อันนี้รูปไปปุ๊บก็ต้องนั่งเช็คดูว่าโอเคลายเสมอกันไหม เราก็ต้องไล่รูปไปเรื่อยๆ แต่ก่อนผมใจร้อนนะไอ้วิธีการแบบนี้ ไม่ได้เลย คือเราไม่รู้ว่ามัน ทำแบบไหนมันให้ผลยังไงนะเราก็เดาๆเอานะ ว่า แล้วก็วิธีลูบให้ดีคือควรลูบตามเส้นริ้วลายไม้นะ มันวิ่งไปตามริ้วไม้ ส่องก็ยากแท้ เนี่ยเห็นไหมมันก็มีจุดด่างนะเราต้องแบบ ค่อยๆไล่ไป ใจร้อนไล่ผิดจุดนะฮะจุดอื่นก็จะด่างคราวนี้แก้ไม่ได้นะครับต้องลงสีใหม่ทั้งหมดนะ ต้องลงสีใหม่ทั้งหมด เนี่ยเวลาเราลูบ ชุยๆอย่างเงี้ย มันจะด่างอีกที่หนึ่งมันจะ เห็นไหมมันจะด่างอยู่เป็นที่ที่ เราต้องค่อยๆไล่เก็บไปนะ โอเค ขึ้นลายแล้วเนาะ ค่อยๆไล่ไป แล้วก็ต้องมีความชำนาญด้วยนะว่า สีเราจะ ลอกถึง ให้มันขาวถึงตรงไหนนะ เพราะว่า สีต่อไปที่มันลงมาอาจจะทำให้เข้มหรืออ่อนลงนะ อันนี้เราก็ อันนี้ skill ล้วนนะ บอกกันไม่ได้ ก็ต้องฝึกฝนกันเอานะ โอเค10 นาทีแล้วก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะเผื่อ ใครจะลองไปทำงานของตัวเองดู แล้วก็จะได้รู้ว่า ที่มาของงานของผมมัน ไม่ใช่งานทั่วๆไปนะแล้วก็ เราตั้งใจเป็นงานระดับไฮเอนด์ไปแล้ว โอเค อ่ะครับเพียงเท่านี้ <coughs> มา example กันให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานนะครับ แล้วพบกับผมใหม่ในโอกาสหน้ากับ วิษณุไป Mentality นะครับ วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีครับ